สวัสดีครับ วันนี้เรามีที่ดินอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ประมาณ สี่ไร่สองงาน สี่สิบสอง ตารางวา ที่ดินอยู่ใกล้ทางด่วนหมายเลขเจ็ด และเส้นพัทยามาบตาพุด และเส้นสามสามหนึ่ง เจ้าของเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ สองล้านสามแสน ค่าโอน ห้าสิบห้าสิบ หรือผู้ขายออกให้ในราคาประเมินครับ แปลงนี้อยู่ไม่ไกลจากสวนนงนุชและสนามบินอู่ตะเภา หรือสวนน้ำรามายณะและเขาชีจันทร์ ที่ดินเป็นสวนมะพร้าวครับ ตามในรูปภาพหรือวิดีโอเลยครับ ที่ดินนี้อยู่ใกล้โครงการสมาร์ทซิตี้ในอนาคต และรถไฟฟ้าความเร็วสูงเหมาะซื้อเก็บทำกำไรหรือหมู่บ้านจัดสรร หรือแบ่งขายก็ดีครับ และหรือท่านใดจะซื้อไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ครับ ถ้าท่านใดสนใจเราจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ และเบอร์โทรศัพท์